โดนครับ อู้ ปลาหมอครับนะ โดน โดน ตัวนี้โลกว่าๆนี่เลยนะ กับ โดแวนนะครับกับ Texas rig นะฮะ เป็นแหนยาวมาเลย ก็เลยต้องออกแรง เพิ่มขึ้นในการชาร์จเหยื่อ
เพิ่มขึ้นในการชาร์จเหยื่อ
นี่ไง เอาอ้วนๆหน่อยก็โล3โล4ได้นะนี่น่าจะได้โลกว่า น่าโดนมากๆนั่นไง โดนเลยพูดถึงก็โดนเดี๋ยวลองเปลี่ยนจุดยืนดูนะครับอุ้ย กัดเหรอ กัดนะครับนะนี่ฟองฟอดแล้วปลาวิ่งย้อนเข้ามาหาผมนะครับนี่ อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับกับผมนาแจ็คช่องรีวิว fishing นะครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ โดยวันนี้เนี่ยก็จะพานานามาตกปลานะเส้นคลอง14เนี่ยประตูน้ำนะครับมุมนี้อาจจะคุ้นๆนะครับมีนักตกปลายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับนี่เป้งหลบขึ้นให้ดูนะเขาเคยมาตกปลาที่นี่แล้วนะครับวันนี้ก็ลองมาซ้ำหมายนะต้มดูนะครับเป็นหมายคลอง14นะเส้นปากคลองนะครับโดยวันนี้เนี่ยก็จะมาตก เทคนิค Texas rig นะครับเนื่องจากระดับน้ำเนี่ยมันลดค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหยื่อปลอมเหยื่อเหยื่อลอยเนี่ยมันไม่สนใจเลยนะครับมันกินแต่เหยื่อจมนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมา Texas rig อย่างเดียวเลย โดยเหยื่อที่จะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็นเหยื่อที่เราใช้กันมาเนิ่นนานแล้วแหละแล้วก็ยังใช้ได้ผลดีนะครับก็คือเจ้า Black Mamba JR ของค่าย Fishing Easy นะครับโดยนี้เนี่ยผมจะเอามันมาตกแนว Texas rig นะครับเป็นเหยื่อผิวน้ำนะแต่ว่าจะลองมาใช้ Texas rig ดูนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยปลาชะโดป๊อกนะครับเริ่มจับกลุ่มกันหากินกันแบบ เห็นตัวเลยนะว่ามันเป็นชะโดป๊อกนะครับก็จะลองมา Texas rig ดูนะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นเจ้ากอต้าคอนเคส นะครับตัวหลอกของเรานะตัวนี้ก็เป็นรอบ 5 นะครับเหมาะสำหรับเหยื่อใต้น้ำอยู่แล้วคันวันนี้ก็เป็นไดว่านะครับบาซอนนะครับตัวนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะ weight นะครับอยู่ที่ 86 เนาะแล้วก็สายวันนี้เป็น ใหญ่นิดนึงนะตัวนี้ผมใช้เป็น PE3 นะเอาไว้ดึงนะวันนี้อาจจะเจอหมายอุปสรรคที่ค่อนข้าง ปลาอาจจะใหญ่เนาะตามหน้าเขื่อนตามอะไรแบบนี้แล้วก็วันนี้ใช้ตะกั่วขนาด5 กรัมถึง7 กรัมนะครับเพราะน้ำหน้าประตูนี้ค่อนข้างลึกเลยแล้วก็ตัวเบ็ดตัวนี้เป็น3 โอของมาตะนะครับเหยื่อก็นี่เลยแบ็คมา JR ผลงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันอย่าลืมนะไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปกัน ขยับมาข้างทางนะฮะมาอีกหนึ่งหมายครับนั่นนะ มันคลองน้ำไม่ค่อยดีนะผมก็เลยขยับมาเรื่อยๆนะมาเจอหมายตรงนี้ ลองเป็นผิวน้ำดูครับ น้ำไม่น่าลึกมากสักเท่าไหร่ ลองดูว่าจะมีตัวไหม เขย่ามาเรื่อยๆเลยนะ พวกปลาช่อนป๊อกดูนะครับ โดน โดนเลย โอ้โหมาพร้อมถุงขยะเลยนะฮะ นี่มาแล้วช่อนตัวแรกของเราวันนี้ มาแล้วครับช่อนยามเช้าตัวแรกมาพร้อมถุงนะ ก็ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับตัวนี้แต่ตัวมันเล็กนะเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับนั่นนะ ตัวเล็กนะครับก็จะปล่อยไป ตัวนี้วัดเข้าใต้คาง เรื่องแต่ว่าก็น่าจะไม่เป็นไรมากไป ขยับมาอีกเหลี่ยมหนึ่งครับ โอ้น้ำค่อนข้างตื้นเลยนะน้ำตรงนี้ นี่ผมลองเป็นแรมเพจดู ลองดูนะตรงไหนมีตัวขึ้นเดี๋ยวก็ไปใส่ไปตรงนั้นนะครับ แต่น้ำค่อนข้างตื้นเลยนะตรงนี้ โดน โดนครับ อู้ ปลาหมอครับนะ ปลาหมอครับนะ งงนะครับ อุ้ยปลาหมอกินเหยื่อปลอมนะ ตัวใหญ่ด้วย ดูครับโอ้โห นี่ปลาช่อนนะกัดตึ๊บ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะปลาหมอกินเหยื่อปลอมครับโอ้โห นี่ไงไซส์สวยด้วย ไป <coughs> เป็นกระดี่ลำเพงนะ น่าจะแม่มันนะขึ้นนี่ โดน โดน ช่อนใหญ่นะครับ โอ้โหนั่นนะอมหายไปเลย โอ้โห ให้ดูเหยื่อ โอ้โหโดนมาแล้วครับนะค่อนข้างใหญ่นะตัวนี้ ถ้าอ้วนๆหน่อยก็โล3โล4ได้นะนี่น่าจะได้โลกว่าๆเนี่ย ครับเดี๋ยวปล่อยนะ มันมากตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเบ็ดมันกล่องปากแค่ ช่วงลิ้นนะขอเดียวนะครับ น่าจะไม่เจ็บมากนะ ก็ไม่โดนแผลไม่โดนปากนะโอ้แข็งแรงมากไปแล้วฮะ เปลี่ยนหมายมาอีกหมายหนึ่งนะครับก็เป็นหมายคลองเหมือนกันนะ จะลองเป็นกระดี่ดูนะครับตัวนี้เป็นแรมเพจ14กรัม ลองเลาะริมตลิ่งดูนะฮะ น้ำมันไหลครับนะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็หาคลองใหญ่ลงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีหมายตก น้ำแห้งกันครับหมดแล้วนะหมายข้างทาง ก็ใส่เลาะปลาคลองดูนะครับ ตามหมายที่มันตื้นๆนะ โดน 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 ช่อนนะครับอาปากขวาแบบนี้ ไซส์น่าจะครึ่งโลได้ แรงดีมากครับ ปลาแม่น้ำใหญ่ โอ้โหหลุด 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 <laughs> โอ้ย โอ้โหมัวแต่เล่นนะครับนะ ไปแล้ว ก็มาเจอหมายตรงนี้นะเดี๋ยวลองดูนะครับนะ น้ำตื้นๆแบบนี้ดูดิว่ามีปลาช่อนอยู่ไหม ตรงนี้ โอ้ไปเลย
โอ้นี่ หูไปเลย
โอ้โหนี่ปลาช่อนอยู่ ผมไม่น่าเดินมาเลยนะ น่าจะไปแล้วล่ะดูจากสภาพนะ โอ้ไม่น่ารีบเดินมาเลย อยู่เลยครับ อยู่เลยครับ โอ้โห มาเลยฮะคลุกฝุ่นมาเลย ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นปลาช่อนไซส์แว้นเลยนะฮะ กินกบยางนะตัวนี้ หูแดดร้อนๆแบบนี้กว่าจะหาเจอนะ ตัวมันเล็กอยู่นะปล่อยดีกว่าช่วงนี้ ไป ใหม่ๆนะครับนะ ขี่มาเรื่อยๆเลยฮะ เป็นแหนยาวมาเลย ยาวมาเลย ไม้แรกเลย ไม้แรกเลย ซัดบับเลยโอ้โห นี่ครับ โอ้โหไม้แรกเลยครับนะ ลงไปน่าจะเจอพอดีเนี่ย กบยาง เจนทูสีส้มนะวันนี้ถูกโฉลกกับสีส้มนะฮะ ไซส์สวยๆ ตัวค่อนข้างผอมนะเดี๋ยวปล่อยนะ ไป สังเกตนะปลาหมายเนี่ยที่มันกัดนี่มันจะกัดค่อนข้างรุนแรงนะ จะโถมตัวเข้าใส่แบบทั้งตัวนะ เพราะมันเห็นเหยื่อไม่เต็ม 100% เหมือนน้ำโล่งๆนะ ก็เลยต้องออกแรง เพิ่มขึ้นในการชาร์จเหยื่อ
ต้องออกแรง เพิ่มขึ้นในการชาร์จเหยื่อ
ก็เลยต้องออกแรง เพิ่มขึ้นในการชาร์จเหยื่อโอ้ย กำลังโม้เลย <laughs> เห็นไหมครับ กัดแรงมากนะกระโดดซัดเลยนะ โอ้โห ที่กำลังโม้เลยครับ ปลาน่าจะอยู่ตรงแอ่งนี้มันเหมือนเป็นแอ่งนะครับนะตรงนี้ นี่ไง นี่ไงโอ้โหมากัดข้างหน้านะครับ เอาจนได้ อ้วนเลยนะไม่โตนะขีดสองขีดแต่แบบ ไซส์สวยเลยนะ ก็มันเป็นคลองเล็กๆนะครับนาปลาก็จะไม่ค่อยโตหรอกนะไซส์ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวปล่อยเหมือนเดิมนะไม่เอากลับเลยนะครับวันนี้ ปล่อยนะครับผม โอ้ วิ่งมาให้เห็นเลยครับนะ มีไซส์ด้วยตัวนี้ ครับนะตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วนะแดดร้อนมากนะเดี๋ยว ต้องพักก่อนนะครับทั้งน้ำหมดทั้งโอ้โหร้อนมากๆไม่ไหวนะครับเดี๋ยวตอนเย็นสัก4 โมงเย็นเลยแดดร้อนจริงๆครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ นะครับไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ลองเข้า มาในบ่อดูนะฮะ ในคลองนี่ตอนนี้เงียบเลย ลอง เปลี่ยนหมายดูนะครับ ตอนเย็นๆเดี๋ยวรอดูตัวจิบนะฮะ ตีตามที่มันขึ้นเลยนะฮะ หมายนี้ก็มีทั้งปลาช่อนชะโดนะครับ ลองดูนะ เปลี่ยนมามุมนี้ครับ ย้อนแสงสักนิดนึง แต่มันไม่มีมุมตีเลยนะครับ เป็นเหลี่ยมที่น่าโดนมากๆนั่นไง
เป็นเหลี่ยมที่น่าโดนมากๆนั่นไง
เป็นเหลี่ยมที่น่าโดนมากๆนั่นไง โดนเลยพูดถึงก็โดนเลยนะฮะ หมายแรกครับ เปลี่ยนฝั่งมานะรู้เรื่องเลย นี่ไง โอ้โห มันหัวค่อนข้างโตนะเดี๋ยวปล่อยไปครับ ได้ ก็ขยับมาอีกหมายครับนะตรงนี้ก็เป็นแอ่ง นี่มีตัวขึ้นนะ แอ่งที่มันอยู่ เป็น ท่อน้ำเก่านะข้างหน้าเราตรงนี้เป็นท่อน้ำเก่านะครับแล้วก็ แอ่งตรงนี้ปลาค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวดูกันว่า จะมีตัวกัดหรือเปล่า ลมยังพัดมาเรื่อยๆเลยนะครับช่วงนี้ อาจจะต้องรอให้นี่คืนนี้ ปั่นช้าสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันลึกนะ ให้เหยื่อนี่แบบตกถึงพื้นเลย แล้วก็เลาะมาหน้าดินเรื่อยๆ ตัวขึ้นเยอะครับไม้นี้ แต่โดนเขียดซิ่งเขียดสดกัน ซัด แบบ ส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะจะเป็นพวกเขียดซิ่งแล้วก็ กระดี พวกนี้นะ ก็ค่อยปั่นมาเลยครับ ให้เหยื่อ อยู่กลางน้ำให้นานที่สุดนะครับ เราก็อาศัยการเตื้ออย่างเดียวเลยฮะชั่วโมงนี้ คลองนี้ต้องเตื้อครับปลามัน รู้มากนะ ข้างหน้าเราตัวขึ้น ค่อนข้างถี่เลยนะ ขึ้นไซส์สวยๆนะโอ้ตัวนี้น่าจะชะโดครับขึ้นอย่างนี้ เนี่ย ขึ้นข้างหน้าเราเลย ถ้ามันกัดข้างหน้ามานี่โห วัดอย่างเดียวฮะส่งไม่ทันแน่นอน เดี๋ยวลองเปลี่ยนจุดยืนดูนะครับอุ้ย กัดเหรอ กัดนะครับแล้วนะนี่ฟองฟอดแล้วปลาวิ่งย้อนเข้ามาหาผมนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ชะโดจริงๆด้วยครับ โอ้โหเท็กซัส Black Mamba ครับ ล่อชะโดเข้าแล้ว ผมว่าแล้ว ขึ้นแบบนี้นะ กัดข้างหน้าเลยครับ โอกาสส่งนี่คือน้อยมาก ดีนะที่ไม่กัดสายช็อค <laughs> ยกขึ้นเลยครับ ก็โดนจนได้นะครับน่าจะมีโลกว่าๆนี่แหละนะ กับ โดแวนนะครับกับ Texas rig นะฮะ กับเหยื่อยางตัวนี้เลย Black Mamba JR นะครับก็ ถือว่าตอบโจทย์นะเหยื่อใหญ่ก็อาจจะได้ลุ้นแบบนี้ ครับวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับนะกับการออกมาพิชิตปลาชะโดด้วยเหยื่อ นี่นะครับ Black Mamba JR นะกับเทคนิค Texas rig นะครับวันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะประสบความสำเร็จนะครับกับการ Texas rig ปลาชะโดนะวันนี้อาจจะได้ปลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนะ JACK REVIEW FISHING นะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาที่ไหน รถเต็มไปหมดเลยจะตกปลาเนี่ยตกปลาอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันคลิปนี้ไปก่อนเย็นแล้วสวัสดีครับ